ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะขอบคุณค่ะ
เมื่อเครื่องแกงเราเดือดนะครับ เราก็จะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ ตามด้วยถั่วลิสงนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะขนมจีนน้ำพริกของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะครัวบ้านการุณพรรณีวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมจีนน้ำพริกค่ะส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้นะคะน้ำตาลปี๊บถั่วเขียวซีกถั่วเขียวซีกนี้เราซื้อมาเป็นถุงนะคะแล้วก็ต้องนำมาล้างเอาสีออกให้หมดก่อนค่ะแล้วนำไปคั่วนะคะแล้วเดี๋ยวเวลาทำเราก็จะบดอีกครั้งหนึ่งค่ะถั่วลิสงคั่วค่ะเราก็จะบดด้วยเหมือนกันน้ำมะขามเปียกข่าตะไคร้แล้วก็พริกแห้งนะคะทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเลยเราจะนำไปทอดก่อนนะคะกะทิผงซุปเห็ดหอมน้ำตาลทรายลูกมะกรูดโปรตีนตัวหนอนทอดนะคะจะไว้โรยหน้าเวลารับประทานแทนหอมเจียวสำหรับพวกมังสวิรัติค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ
ขั้นตอนการเตรียมเครื่องนะครับเราก็จะนำข่าตะไคร้ที่เราทอดเอาไว้แล้วนะครับใส่เครื่องนำไปปั่นนะครับแล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเราก็จะนำไปปั่นนะครับหลังจากปั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำถั่วเขียวแล้วก็ถั่วลิสงนะครับไปบดให้ละเอียดนะครับขั้นตอนการทำนะครับขั้นแรกเราก็จะนำกะทินะครับมาตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับจากนั้นเราก็จะนำเครื่องแกงเราที่นำไปปั่นนะครับโดยเราจะใส่น้ำประมาณสัก150 ซีซีนะครับเมื่อเครื่องแกงเราเดือดนะครับเราก็จะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ รสชาติของน้ำพริกนะครับ เราก็จะ ให้หวานนำนะครับแล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะครับ แต่เราก็จะสามารถปรุงรสชาติตามชอบได้เลยนะครับ เพราะบางคนนะครับไม่ทานหวานแต่ชอบทานเปรี้ยวก็มีนะครับ ตามด้วยผงซุปเห็ดหอมเจนะครับ ส่วนน้ำตาลทรายนะครับเราจะไว้ปรุง เพิ่มนะครับในกรณีที่ว่า อาจจะหวานไม่พอนะครับ เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายหมดแล้วนะครับเราก็จะมาลองชิมรสชาติกันนะครับ หวานได้แล้วนะครับ แต่ขาดเปรี้ยวหน่อยนึงนะครับ เราก็จะใส่ มะกรูดลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้กับ น้ำพริกของเรานะครับ ถ้าเป็นสูตรโบราณนะครับ เขาจะเคี่ยว น้ำเอาไว้แล้วเสร็จแล้วตั้งให้เย็นจากนั้นค่อยเติมถั่วลงไปนะครับ แต่ว่าเรา ชอบกินร้อนๆนะครับเราก็เลยจะเติม ถั่วลงไปเลยนะครับ ตามด้วยถั่วลิสงนะครับ ถ้าคนที่ชอบ ทานให้ออกเปรี้ยวหน่อยนะครับก็สามารถที่จะเติมน้ำมะนาวลงไปได้นะครับ ก็เป็นนั้นว่า แกงน้ำพริกเรานะครับก็เสร็จเรียบร้อยเรา ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะขนมจีนน้ำพริกของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราก็จะทานกับผักอย่างเช่นแตงกวาถั่วงอกลวก ถั่วฝักยาวลวก หรือหัวปลีก็ได้นะคะ แล้วเราก็มีพริกทอดเอาไว้ทานร่วมกันเพื่อเพิ่มความหอมและความเผ็ดค่ะ โปรตีนตัวหนอนทอดกรอบนะคะเพื่อให้ความรู้สึกมีอะไรกรอบๆได้เคี้ยวนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะช่วยฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยค่ะช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ